เหรียญโบราณ นับเป็นของสะสมที่มีราคาแพง และมักจะมีราคาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเสมอในช่วงเวลาเศรษฐกิจและมีหลายปัจจัย ทั้งสภาพการตลาดความต้องการของนักสะสม การค้นพบเหรียญใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์เหรียญหมุนเวียน หรือเหรียญที่ระลึกเหรียญโบราณต่างๆ หรือจะเป็นเหรียญรัชกาลที่9รัชกาลที่5แม้กระทั่งเหรียญของรัชกาลที่10ทุกเหรียญล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์ลักษณะความโดดเด่นของเหรียญคุณลักษณะคุณค่าที่ผ่านกาลเวลาจึงไม่ต้องแปลกใจว่าเหรียญเหล่านี้เป็นที่ต้องการของนักสะสมและเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นจนบางเหรียญมีมูลค่าสูงถึงหลักหมื่นหลักแสนและมากสุดจนไปถึงหลักล้าน ซึ่งในวันนี้ทางช่องของผมนิยมวัตถุมงคลจะขอพาไปพบกับเหรียญ1บาทหายากที่มีราคาแพงมาให้เพื่อนๆพี่ๆที่ชื่นชอบสะสมเหรียญกษาปณ์เหรียญหมุนเวียนต้องการรู้กันว่าเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหรียญไหน และเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเหรียญไหนมีราคาสูงจะมีเหรียญอะไรบ้างนั้นไปรับชม พร้อมกันเลยนะครับ เริ่มกันที่เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2529 เหรียญ1บาทปี 2529 เป็นเหรียญ1บาทที่มีการปรับปรุงรูปแบบให้มีขนาดเล็กตั้งแต่ปีพ.ศ. 2529 จนไปถึงปี 2560 ซึ่งเป็นเหรียญ1บาทหลังวัดพระแก้วด้านหน้าจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 เป็นเหรียญ1บาทที่มีขนาดเล็กแต่ราคาไม่เล็กตามเหรียญนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญปีพ.ศ. นี้จะมีทั้งหมด 4,200,000 เหรียญ เหรียญ1บาทปี 2529 นี้จะแบ่งออกเป็น2บล็อกได้แก่บล็อกช่อฟ้าสั้นและบล็อกช่อฟ้ายาวซึ่งเหรียญที่หายากและมีจำนวนการผลิตน้อยกว่าคือเหรียญ1บาทช่อฟ้ายาวส่วนเหรียญ1บาทช่อฟ้าสั้นนั้นจะมีจำนวนการผลิตที่มากมายซึ่งปัจจุบันถ้าเป็นเหรียญ1บาทช่อฟ้าสั้นเหรียญที่ผ่านใช้นักสะสมนิยมเล่นกันอยู่ที่ประมาณ200ถึง400บาท ส่วนถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้ก็นิยมเล่นกันอยู่ที่ประมาณ500บาทเลยทีเดียวนะครับ มาดูเหรียญ1บาทปี 2529 ที่เป็นบล็อกช่อฟ้ายาวกันมั่งนะครับ สำหรับเหรียญ1บาทบล็อกช่อฟ้ายาวถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้นักสะสมนิยมเล่นกันอยู่ที่ประมาณ300จนถึง400บาทส่วนถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เล่นกันสูงถึงหลักร้อยปลายเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้และอยู่ในสภาพ UNC ไม่มีรอยขีดข่วนก็อาจเล่นกันสูงถึง 1,000 บาท เหรียญต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึก1บาทที่มีความสำคัญ1เหรียญของรัชกาลที่9เหรียญที่ผมพูดถึงคือเหรียญ1บาทเสด็จนิวัตพระนครปี 2504 คำว่าเสด็จนิวัตพระนครหมายถึงการกลับบ้านเกิดเมืองนอนได้อย่างสวัสดิภาพจัดเป็นเหรียญ1บาทปี 2504 ของรัชกาลที่ 9 เป็นที่ระลึกในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 และพระบรมราชินีนาถเสด็จนิวัตพระนครหลังจากไปเยือนประเทศฝั่งอเมริกาและยุโรปมีจำนวนการผลิตมากถึง4ล้านกว่าเหรียญ เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญรุ่นนี้จะอยู่ที่ 27 มิลลิเมตรสำหรับเหรียญ1บาทปี 2504 ราคาที่นักสะสมเล่นกันถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้ก็เล่นกันสูงถึง 80 ถึง 100 บาท ส่วนถ้าเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เลยนะครับหรือเหรียญ UNC เล่นกันสูงถึง 300 ถึง 400 บาทโดยเฉพาะเหรียญ UNC ที่ไม่ผ่านใช้จะมีราคาแพงมากนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ยังพอที่จะหาเก็บได้จึงเป็นเหรียญ1บาทอีก1เหรียญที่มีอนาคตและน่าจะมีราคาสูงกว่านี้อย่างแน่นอนอย่าลืมนะครับเหรียญเก่าๆมีการตกหล่นสูญหายและบางเหรียญก็ถูกเรียกเก็บเข้าไปหลอมเป็นเหรียญใหม่จึงคาดว่าจำนวนการผลิต4ล้านเหรียญน่าจะไม่ถึงอย่างแน่นอนนะครับ เหรียญที่ 3 เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเป็นที่ระลึกวาระที่ 2 นั่นก็คือเหรียญ1บาทปี 2506 เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ผลิตเนื่องในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระชนมายุครบ 3 รอบหรือครบ 36 พรรษา มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญราคาที่นักสะสมเล่นกันเหรียญไม่ผ่านใช้นิยมเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 60 จนถึง 80 บาท ส่วนเหรียญที่ยังไม่ผ่านใช้เล่นกันสูงถึง 200 บาทไฮไลท์ความสำคัญของเหรียญ1บาทปี 2506 เป็นเหรียญกลมด้านหน้าจะมีพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังจะเป็นตาแสงจากเปล่งรัศมีโดยรอบพร้อมอักขระรัฐบาลไทยและมีอักษรคำว่า1บาทเป็นเหรียญที่มีความสวยงามและเป็นเหรียญที่นักสะสมบอกว่าเป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังและน่าหาเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญที่ 4 ผมเชื่อว่าเหรียญนี้แทบทุกบ้านจะต้องมีเพราะเป็นเหรียญ1บาทปี 2520 มีจำนวนการผลิตที่มากมายมหาศาลเหรียญนี้จะแบ่งออกเป็น3บล็อกเท่าที่พบเจอจะมีบล็อกคู่สั้นคู่ยาวและบล็อกยอยักษ์ยิ้มเป็นหน้าใหม่ของวงการนะครับด้านหน้ามีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 หินพระพักตร์ทางเบื้องซ้ายด้านหลังจะเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มีความสวยงามมากนะครับ พื้นหลังเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามวรมหาวิหารนักสะสมนิยมเรียกเหรียญ1บาทนี้กันว่าเหรียญ1บาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์สำหรับปี 2520 มีจำนวนการผลิตที่มากมายที่ผมแจ้งไว้ ความหายากของเหรียญจะแบ่งเป็นตามลำดับนะครับบล็อกที่หายากสุดคือบล็อกยอยักษ์ยิ้ม ส่วนบล็อกผู้สั้นหายากรองลงมา และบล็อกผู้ยาวจะหาง่ายที่สุด ราคาของเหรียญขึ้นอยู่กับความสวยงามของเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ยังมีราคาถูกมาก คือเล่นกันเหรียญละ 5-10 บาท ส่วนบล็อกยอยักษ์ยิ้ม ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านใช้เล่นกันสูงถึง 200 บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนบล็อกผู้สั้นก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณ 80 ถึง 100 บาท เหรียญที่ 5 ใครที่สงสัยว่าเหรียญ1บาทปี 2525 ขายได้จริงไหม จริงๆแล้วเหรียญ1บาทปี 2525 ขายได้นะครับ แต่ต้องศึกษาและสังเกตเหรียญให้ดีๆ เพราะเหรียญรุ่นนี้จะมีทั้งหมด 2 บล็อก ได้แก่บล็อกพระเศียรใหญ่ และบล็อกพระเศียรเล็ก ปัจจุบันบล็อกพระเศียรเล็กมีราคาเล่นหาสูงถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับ ไปดูความหายากของบล็อกพระเศียรเล็กกันนะครับ สำหรับในจำนวนการผลิตมากมายหลายล้านเหรียญบล็อกพระเศียรเล็กจะมีอยู่ไม่เกินหลักพันเหรียญ ซึ่งให้สังเกตตรงพระเศียรของในหลวงรัชกาลที่ 9 จะมีขนาดเล็กกว่าบล็อกพระเศียรใหญ่คำว่าภูมิพลอดุลยเดชช่องว่างระหว่างชอช้างกับพระเศียรของในหลวง จะมีช่องว่างที่ห่างมากกว่าช่องว่างระหว่างภูมิพลอดุลยเดชกับพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ในบล็อกพระเศียรใหญ่ ซึ่งปัจจุบันเหรียญ1บาทปี 2525 นี้ ถ้าเป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านใช้บล็อกพระเศียรเล็กเล่นกันสูงถึง 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เหรียญที่ 6 เป็นเหรียญ1บาทตาแผ่นดินปี 2505 เหรียญ1บาทตาแผ่นดินปี 2505 ถูกจัดให้เป็นเหรียญ1บาทที่มีจำนวนการผลิตมากที่สุดจำนวนการผลิต 883,472,000 เหรียญ ในจำนวนการผลิตที่มากจะมีบล็อกที่หายากเรียกว่าบล็อกตัวอย่างหรืออาจจะเป็นบล็อกที่ผลิตผิดพลาด ด้านหน้าของเหรียญนะครับจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ให้สังเกตบล็อกปกติจะมีพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 อยู่บนพระเศียรขอบด้านบนนะครับ ส่วนบล็อกที่หายากคำว่ารัชกาลที่ 9 จะอยู่บนพระเศียรของในหลวงรัชกาลที่ 9 ส่วนพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ขอบเหรียญด้านล่างของพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับจะมีตาแผ่นดิน ซึ่งยอดรัศมีของตาแผ่นดินจะอยู่ระหว่างยอยักษ์กับพอพานนี่คือบล็อกปกตินะครับ ส่วนบล็อกที่หายากด้านหลังของเหรียญยอดรัศมีจะอยู่ที่ยอยักษ์พอดีนะครับ จะไม่อยู่ระหว่างยอยักษ์กับพอพาน ซึ่งบล็อกที่หายากนี้เล่นกันสภาพที่ไม่ผ่านใช้สูงถึงหลักหมื่น หากเป็นเหรียญ UNC อาจจะเล่นหากันสูงถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆ เป็นเหรียญที่หายากมาก และนักสะสมนิยมอยากที่จะเก็บและอยากที่จะได้ครอบครอง เหรียญที่ 7 เป็นเหรียญ1บาทในตำนาน เหรียญ1บาทครุฑปี 2517 ในบรรดาเหรียญ1บาทหรือเหรียญ5บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 จะมีการสร้างเป็นรูปแบบหลังครุฑอยู่หลายเหรียญ แต่เหรียญ1บาทครุฑปี 2517 ลักษณะของครุฑจะมีลักษณะที่โดดเด่นและพิเศษที่สุด ความพิเศษคือขาและปีกของครุฑจะกางและพร้อมที่จะตะปบเหยื่อ พร้อมที่จะแสดงอิทธิฤทธิ์ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญ5บาทปี 2520 และ 22 เรียกว่าครุฑเฉียง ลักษณะจะไม่โดดเด่นเท่ากับเหรียญ1บาทปี 2517 จำนวนการผลิตของเหรียญนี้มากมายนะครับ แต่ในบรรดาจำนวนการผลิตที่มากมายนั้น จะมีบล็อกที่หายากอยู่2บล็อก บล็อกที่1เรียกว่าบล็อกหลังแบบ ให้สังเกต เหรียญนี้จะมีเป็นคู่ เหรียญที่1ด้านหน้าจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังปกติจะเป็นหลังครุฑ แต่ได้มีการทำเป็นเหรียญหลังแบบ ส่วนอีกเหรียญด้านหลังจะเป็นครุฑและด้านหน้าจะเป็นหลังแบบ เหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นให้กับคณะรสช.ในปี 2517 จำนวนการสร้างเท่ากับคณะรสช.ในสมัยนั้นนะครับ ปัจจุบันหายากมากๆ คู่หนึ่งเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท อีกบล็อกที่หายากได้แก่บล็อกโค้ดอาจารย์ทิม ซึ่งคณะลูกศิษย์ได้นำเหรียญครุฑนี้ไปต่อโค้ดและให้อาจารย์ทิมปลุกเสกถึง1ไตรมาส จึงเป็นเหรียญที่หายากและมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ปัจจุบันเหรียญ1บาทครุฑโค้ดอาจารย์ทิมเล่นกันสูงถึง 10,000 บาท ส่วนบล็อกปกติที่ผมไม่ได้พูดถึงเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 20 บาท ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้นะครับ ส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านใช้เล่นกันสูงถึง 100 บาทเลยทีเดียวนะครับ เหรียญสุดท้ายเหรียญที่ 8 เป็นเหรียญ1บาท ปีพ.ศ. 2493 เรียกไม่ผิดก็คือเป็นเหรียญตัวอย่างก็ว่าได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีการพบเจอเพียงแค่เหรียญเดียว เหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมาเป็นแค่เหรียญตัวอย่าง แต่มีการพบเจอและคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญที่หายากที่สุดในเหรียญชนิดราคา1บาทของรัชกาลที่ 9 ความสังเกตของเหรียญนี้ให้ดูด้านหน้าของเหรียญจะเหมือนกับเหรียญ1บาทปี 2500 ทุกอย่าง จุดสังเกตความแพงให้พลิกไปด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญที่เป็นตาแผ่นดินบอกชนิดราคา1บาท และขอบเหรียญด้านล่างระบุปีพ.ศ. คือ 2493 เอาไว้ ปัจจุบันสภาพเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นักสะสมตามหาเล่นกันสูงถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ทั้ง 8 เหรียญ 8 อันดับ เหรียญหายากชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9
ผมจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์ไทย ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการปั่นกระแสหรือสร้างกระแสแต่อย่างใดสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ